สบายดีสบายดีตัวสวยสบายดีเด้อมาทุกคนมาพบพ่อกับ2มินอินดียังบ่ได้อาบน้ําซ่ําจ้ะเออสิมานะผัดเผ็ดเนื้องัวมามายาามอยขอใส่น้ํามันไปไะบ่ได้ใส่ใส่นะทางแก๊สจนจะแก๊สในเรือน้อยนึงก็เลยใส่นี่ิแกงก่อนอยอนปั่น เผ็ดก,กระเทียมหัวกระโวแล้วก็ับใโหดเราจะเอามาผัดเอาไปตั้มมาด้วยผัดใั่ผัดัดนนะไม่ได้นะ เยี่ยมอบุญจังโครกโครก,ก,ก,กโยกไปยาไหมทางแก๊กสความจั๊กซีได้โดนคนไดนจะทาให้เครื่องเคียงของมันหอมก่อนแล้วก็จะ๊กเอาเนื้อง,งัวลงพัดเพชรขอยกับบริมียังลายเจ้าเลยเห็นดิเนื้อง,งัวงเคืองกิโลเนื้อง,งัวตกขาเมื่อก่อนอะไรอาการดิเดิงวงผักบัวใหญ่แล้วก็ใบขึ้นช่ายแล้วก็ใบผักบัวหัวตกข่อยกลมมามันเหลือตกข่อยปั่นเห็ดพริกแกงก็ฮะ เดี๋ยวก็สมมาปรุงใส่นัวเกลือน้ำปลาปุ้งขาวจ้าเอาอยู่เทิงโมน้ำมันซุกเดี๋ยวผสมมาปรุงทีครัจแสดงบะหมีห่ใะหัวละพา ก็เห็นเบี้ยอยู่เจ้าจะกินหมนดเจ้ามะเขือกัอกมีได้โอ้กวีดแบบพัดเพชรไปฮานะสุจาวงไปหาบักเขือก่อนเด้เอเห็นักเขือกเอามกเขือมาใส่น้ำหนึ่งล้วกับักเล็งกับกระสีต้มไปจนบักเขือไปซุกไปหลีบนี่มันบริหยาบเด้งองัวมันจ่อย งอมันน,นามกินถั่วที่แล้วก็เจอยลลมก็ได้ขะเดีเ๋ยวเขาจะไปเบิร์กนะโหระาพาป่ะเอามาใส่พอมันหอมนะเคียงกันไปเลยจกมียังไหนเ้ิกเด็กน้อด้วยสิเจ้ามียังก็ใส่แกงข้าวเป็นอ่อมเนื้อะบบทุพัดเ็ษเนือ้อกันแล้วแต่แล้วแต่ผูอ้เอิน กบเ้าเจ้าหอนๆนเนาะค่ยใส่ตะเกือใส่ช้อนหอยนะ่อยนแซ่บช้อนหอยเป็นกวนเี่บคคุกักอะไรเบบ นัวๆเค็มๆไมนน่เล่งจากสต๊สตอๆแอรดนกรดนจา้าปลาให้มันซุกปลาให้พักแล้วซุกจะสิมาปุงจากข้าสวยร้อนๆโอ้น่าจะเห็นกินแต่สิ่งงวนนกจากขูอะสิมเห้งเอาสิปลามาซุกันแล้วจะได้ ไปเบิ่งเข่าก่อนสุกหรือยังนี่เข่าค่อยหุงกับกำลังสุกจ้าเจ้าจะน้อยเ้าจังสิมากินถาขโวเขาสุกก่นอนหออมเนื้อสุกก่อนจ้าะจะน้อยจะอาบน้ำสุกแล้วจ้าผัดเผ็ดเนื้องัวร้อ,อนๆตักเสิร์ฟ ยังมาทานกินตอนนี้ขุณเจ้าจะไปาอาบน,น้ำก่อนถ่าพอแล้วเวียก,ก่อนแต่จะมากินพร้อมกันฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องนี้ด้วยเด้อติบแซ่บจ้าเบิ่งชีชันไปคือสีเพ็ดนะคุณเจ้าแต่ก็พอดีกินผัดเผ็ดเนื้งวัวค่ะเผ็ดกั๊เผ็ดน้อยเจ้ามากินข้าวกินข้าว รักษาะคือข้าวราดน้าเลยรันจเก็นข้าวราดน้ากินอัซับซับกินหวงตกแกงด้วยพี่มาจ้ามาจ้าเขาว่ข้าวายาเพชรได้หนึ่ง อ้างหมแล้วพอดีแซ่บเผ็ดๆหน่อยหนะึ่ง 我们再见吧。

að มาจ้ากังเวนผัดเนื้อตกเย็นมาผัดข้าวเอาแล้วเอาแล้วผัดเข่าไอ้ทิดน้อยเจ๊เลยเปอานน่ะมักไข่เงี้ยมกเข่าส่ไข่ว้ารมแห้งเลยจ้ะทำมาแบบรมแห้งเลย เาจะปั่วให้เขา่าซุกให้เข่าหอมก่อนอันนี้คือพักทจะคอยใช้ปั่วเขา่าให้ติดน้อยรอลีลาคม่หนึ่งคม่หนึ่งป่ะเอาลงเลยเดิจ่ะเรานี้ยังไงเราจะเบิร์นเอาอันนี้ยังไงโอ้โหวนี้หนึ่งเขา่ขาเยอะเข่าเนี้ยวอซุกก็เลยว่าหนึ่งหนึ่งพักไปสะักแล้วขวันจันซุก ใส่ผัวให้เติมน้อยใส่ชีสใส่งางด้วยเจ้าใส่ตะไคร้สักพักข,ข้าสุกเลยทีนี้ห้าจขวามันหอมกับสิกตรงว่าอยากใส่งเนื้อง,งัวะ่วมมักอเลย เรื่งไข่สเนะตอกมาทำเหงียนแขอนเหยนิตักให้จ,จ<ะ>ิบหน่อยก่อนเี๋ยวแล้วข่าวจิบหน่อยอันวะ เด็สสดเจ้าแล้วได้ได้คนล,ละถวยโค้กถวยหนึ่งถวยหนึ่งข็กน้อยลรลิลาถวยหนึ่งกำลังพากาก,กินเขาอันนี้ฮะผัดเนื้อแต่ต้นเทียงบ่ตอนเย็นพอผัดเขามาเดิมมาเดิมมากินกนํำกานสบ,บายดีเด้อสบ,บายดีตอนเย็นมาทีเา่เจ้ากินข้าวผัดข้าวผัด้อใส่พักใส่กวงตุ้งใส่คันนา ใส่เห็ดอิ่มสิพัดทีทิพน้อยผัไล่แทๆแม่พ่อเ็าอิ่มมากเลยใส่พผักลาย,ลายใส่ไข่ซ้ำหน่อย เอาถึ so, road, so ่มมาอืมจะร้อยหกพักนึ่งเฮ็ดก็ไม่ยอมไม่บกินแกดส่แต่เป็นนี่ยบอกโนย์คืลุกพัดเนื้อกระเลือเอา

那几都。 ลองเห้็จงัวกินมาถึงจะ<อ>ซื้อง,งัวกันยังแห้ ลกนอกกนห <c oughs> มดมแล้วล่ากินเผ็ดหรดอือเพล่า ยางะตัวไหนมันคมตัวนี้คมชัเขออยีวขออยวมชบหวาน หัวมันก็ยังกินโลกกัก mm ินเข่านะโล่หมรินโล่้ัดกินนีด mm hmm. นตอนเทียงไม่ได้เอาคลิปลง จะเอาลงพร้อมกันบัดเดียวยะคาเห็ดเวียกคาหอยอเรื่องย่งบ่แล้วมืออื่นจะสิดด้วยอีกตั้งกับมดกัลเลยจะเอาคลิปมาในร่วมกันมัดมือเลยเอาลงนำกอ้อน ดอหมดาทแล้วยังไงหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สองมิน,นอินดี้เด้ออินดี้บ้าอะไรบอกกันใหม่คลิปหน้าไปน้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน